ดา ดาดา เอ้ย ลุกขึ้นนั่งนะลูก ลืมตามั่งแหละไม่ตา ตาลืมมั่งแหละไม่ ฮะ อืม เออดูนั่งตา เอ๊ะ เขามีการตอบสนองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ คือดีขึ้นสักหน่อยแหละ เดี๋ยวนี้มีการลุกขึ้นนั่งได้เป็นนานๆ เดิน กินก็ยังกินได้นะคะ กินได้เยอะอยู่ ที่สำคัญคือยาหมดแล้วค่ะตอนนี้ ยาหลายตัวเลยที่หมด เออ ก็คือหลังสงกรานต์นี้ต้องไปเอายาค่ะ เกลี้ยงแล้ว อืม อ่า ลุกขึ้น ลุกขึ้น ใจลุก นั่ง เออ ได้ลุกขึ้นนั่งเลย เออ ไหนดูนี่ <laughs> นั่ง เอ๊ะ ได้ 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 แต่เขาก็แบบ โอเคขึ้นนะ อ้อยว่าน่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ แต่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นดีขึ้นแหละ ไม่มีการร้องโหยหวนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นั้น โอ้ย อ้อยล้างคอกไงเมื่อเช้าแล้วอ้อยเปียก อ้อยก็เลยเอาถุงอาหารมาไปรองนั่ง ยังไม่ได้เก็บเลย น่าเอ็นดู นี่ถ้าไม่ช่วย ตอนนั้น ป่านนี้ก็คงจะเป็นเถ้ากระดูกไปแล้วเนาะ นี่ที่รอดมาได้ ที่ได้นั่งอยู่แบบนี้ก็เพราะว่า จากน้ำใจของหลายๆท่าน จากกำลังใจของหลายๆท่านนะคะ ที่ช่วยให้ด้าได้ไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยเขาก็ ไม่ทรมานเกินไป เอาเอาเดินจนเดินจน นะคะ พอลุกขึ้นเดินก็เนี่ยจะเอาหัวไปแนบกับขอบกรง ทุกท่านว่าแม้ว่าแบบดู ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะ พอดูแบบนี้เราก็ชื่นใจเนาะ <laughs> เดี๋ยวยังไงอ้อยจะอัปเดตให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ